สำคัญคือแม่เป็นมันคืออะไร ต้อง เล่นลงเก่ง
ตัวนั้นมันแล่นตรงเลย
มาต้องตัดผมเอาตลอด
ได้แต่เขาต่อท่อบ่ นี่เป็นไง
ตัวเบี้ยวนี่ ทวน ตัวตั้งก็ตั้งเนาะ ตัวเจาะก็เจาะ ที่มันจะกดลงไป
กดลงแต่มันจับน็อตเอา จับน็อตเอา
ตอกตัวสั้น
มันเอาตัวใหญ่ตัวสั้นลงก่อน มันก็จับน็อต
ลักไฟเขาล้มแล้ว
ล้มแล้ว
ล้มแล้ว ตัวนั้นบ่ได้ตอกไว้
นั่งแข่งขาลง สายไฟขาดเส้นหนึ่งที่เส้นตายที่รถนะ
ตัวนั้นบ่ได้ตอกไว้ ถอดมือไอ้รถเข็มเข้ามาดิ อันนี้ดินมันบ่คือกัน อันนี้มันเป็นดินผง เห็นแบบถ้าเราหมุนมันก็ผุฝึกเลย นั่นช้างดินขี้ตม
เหนียวนะ
เนอะ